สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะนำอีเมลเกี่ยวกับ Opening และ Closing มาฝากนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ คอลัมน์ซ้ายจะเป็น beginning นะคะ คอลัมน์ขวาก็จะเป็น ending หรือว่า closing นะคะ ให้ match อีเมลข้อ 1 ถึงข้อ 8 นะคะ กับ A กับ A ถึง H นะคะ ว่าถ้าเมื่อเราเขียนเปิดอีเมลเป็นแบบนี้ แล้วก็เขียน closing ปิดอีเมลจะต้องใช้แบบไหนนะคะ มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรก I am writing with regard to your recent email. We regret to inform you that there are no double room available for the night you require นะคะ อันนี้เขาบอกว่าอะไรคะ บอกว่าฉันเขียนอีเมลเกี่ยวกับอีเมลของคุณเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ฉันเสียใจที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าไม่มีห้องคู่ว่างนะคะสำหรับคืนที่คุณต้องการมานะคะ ทีนี้แมทกับข้อไหนนะคะ เราไปดู ก็น่าจะเป็นข้อ C ใช่ไหมคะ ข้อ C เขาบอกว่า Should we need any further information about room availability, we will be happy to assist you นะคะ อันนี้เขาบอกว่าหากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับห้องว่างนะคะ เราก็จะยินดีที่จะช่วยคุณนะคะ ก็อันนี้มันจะมีเกี่ยวข้องกันสัมพันธ์กันนะคะ เกี่ยวกับห้องว่าง ข้อที่2 Thanks so much for the wonderful present. It's exactly the book that I wanted. How did we know? I am really looking forward to reading it นะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าขอบคุณมากสำหรับอะไรคะ สำหรับของขวัญที่ wonderful ก็คือของขวัญที่ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม แล้วเขาบอกว่ามันเป็นหนังสือที่แบบฉันต้องการมันจริงๆอ่ะ คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ แล้วก็ฉันก็จะกำลังแบบมองหามันอยู่อ่ะ แบบกำลังมองหาที่จะอ่านมันอยู่นะคะ ข้อ 2 คู่กับข้อ G นะคะ ข้อ G ข้อ G เขาบอกว่า Thank again for the gift ใช่ไหมคะ อันนี้เขาบอกว่า gift ก็คือของขวัญเหมือนกัน พอ ปิด closing ก็ บอกขอบคุณอีกครั้งนะคะ Thank again for the gift and give my regard to your family นะคะ ก็คือว่าขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ คือส่งความแสดงนับถือไปยังครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ไปดูข้อ 3 กันค่ะ ข้อ 3 Patricia I've just read your email. I'm so sorry to hear about what happened. ฉันเพิ่งอ่านอีเมลของคุณนะคะ แล้วก็ฉันก็เสียใจมากที่ได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เสียใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ข้อ 3 น่าจะ จับคู่กับข้อไหนคะ น่าจะเป็น ข้อ B ใช่ไหมคะ ข้อ B เขาบอกว่า You know you can count on me if you need any support. I will call you at the weekend to see how things are นะคะ ก็คือ คุณรู้ว่าสามารถไว้ใจฉันได้นะคะ แล้วก็ ถ้าคุณต้องการ ให้ฉันสนับสนุนอะไรนะคะ ฉันก็จะ โทรไปหาคุณช่วงวัน สุดสัปดาห์นะคะ จะดูว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่มาดูข้อ 4 กันนะคะ ข้อ 4 Sorry I can't make it to your birthday party at เล่งหง Restaurant as I'm away on that day นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถ มางานปาร์ตี้วันเกิด ที่โรงแรมเล่งหงได้นะคะ เพราะว่า เขาเนี่ยออกไปข้างนอกในวันนั้นนะคะ เขาไม่อยู่ ข้อ 4 น่าจะคู่กับข้อ H นะคะ ข้อ H เรามาดู I can't come ใช่ไหมคะ มี I can't come อยู่ ข้อ H บอกว่า Anyway, sorry again that I can't come, but have a great time. I hope we can meet up soon นะคะ เขาบอกว่า ยังไงก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะคะที่มาไม่ได้ แต่ขอให้ มีความสุขนะคะ แต่ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ ฉันหวังว่าเราจะได้คงจะได้พบกันเร็วๆนี้นะคะ ข้อ 5 ข้อ 5 I am mailing this via the Contact Us link on your website. I'd like to know a few more details about the antivirus software that listed on the site นะคะ อันนี้เขาบอกว่าฉัน เมลอันนี้ผ่านทางลิงก์ Contact Us นะคะ แล้วก็ Contact Us บนเว็บไซต์ของคุณ แล้วก็ฉันต้องการที่จะรู้ รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัส ที่มีอยู่ที่เว็บไซต์ของคุณนะคะ ข้อ 5 ข้อ 5 คู่กับข้อ D นะคะ ข้อ D ข้อ D เขาบอกว่า I look forward to receiving this information as soon as possible นะคะ ว่า อันนี้ก็คือว่า ฉันหวังว่าฉันจะได้รับข้อมูลนะคะ ข้อมูล โดยเร็วที่สุดนะคะ ข้อ 6 ข้อ 6 I am writing this reference to our order number TH12. The goods arrived this morning, but you only sent 100 pieces instead of the 200 that we ordered นะคะ ฉันเขียนอีเมลมานะคะ อ้างอิง ออเดอร์ของเราเลขที่ TH12 นะคะ สินค้าเนี่ยมาถึงเมื่อเช้านี้แล้ว แต่คุณส่งมา 100 ชิ้นเท่านั้นแทนที่จะส่งมา 200 ตามที่เราสั่งนะคะ อันนี้คล้ายๆเป็นการแบบ complain นิดๆนะคะ complain นะคะ คู่กับข้อ F นะคะ ข้อ F บอกว่า Please deal with this matter urgent. I expect to reply from you by tomorrow morning at the latest นะคะ อันนี้เขาบอกว่า โปรดจัดการเรื่องนี้โดยด่วนเลยนะคะ และฉันก็จะคาดหวังว่า และฉัน คาดหวังว่าคุณจะตอบกลับมาตอนเช้าวันพรุ่งนี้เป็นอย่างช้านะคะ ข้อ 7 Yes, great. I'd love to come to the party. บอกว่าเยี่ยมฉันรักที่จะ มางานปาร์ตี้นะคะ มางานปาร์ตี้ ก็น่าจะคู่กับข้อ 1 ใช่ไหมคะ มีแบบว่าคำว่า inviting me นะคะ A เขาบอกว่า Anyway, thank again for inviting me and I'm really looking forward to it. Do you want me to bring anything นะคะ ก็คือว่ายังไงก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการเชิญนะคะ และฉันก็กำลัง looking forward to it ก็คือฉันก็กำลังรอมันอยู่นะคะ Do you want me to bring anything ก็คือว่าคุณต้องการจะให้ฉันนำแบบอะไรไปบ้างไหมอะไรเงี้ยนะคะ ไปดูข้อสุดท้ายข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 เขาบอกว่า I've just heard from Anna about the Munich contract. It's fantastic news. You work really hard on this and you deserve the success นะคะ นี่เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าฉันได้ยินนะคะ ฉันเพิ่งได้ยินจากแอนนาเกี่ยวกับสัญญามิวนิกนะคะ มันเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะคะ มากเลย คุณทำงานหนักนะคะ คุณทำงานหนักมาก สมควรแล้วที่จะได้รับความสำเร็จนะคะเหลือข้อสุดท้ายแล้วก็ต้องคู่กับข้อ E นะคะ เพราะว่าเหลือข้อสุดท้ายแล้ว ข้อ E เขาบอกว่า It really is great news and I'm sure that it's only the beginning of our work in the German market นะคะเขาบอกว่าถือเป็นข่าวดีจริงๆนะคะ ฉันแน่ใจว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการทำงานในตลาดเยอรมันนะคะพวกเราสามารถนำรูปประโยคการเปิด Opening แล้วก็การปิด Closing เหล่านี้นะคะ ไปใช้ไป apply ใช้กับการเขียนอีเมลในงานของเราได้เลยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาด คลิปการเขียนอีเมลในการทำงานในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ